เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้าซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายแล้วพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดแก่พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจุดเทียนรุ่งที่ส่งพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชาห้าพระอารามประกอบด้วย วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมศิลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระเทพวชิระมุนีวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องโอวาทปาติโมกขถา วันมาฆบูชาเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์หลักคำสอนสำคัญอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาแก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกหลังตรัสรู้สรุปใจความสำคัญคือทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ และวันมาฆบูชายังเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันจตุรงคสันนิบาตโดยเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกันสี่ประการได้แก่ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์มีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายณวัดเวฬุวันเพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหกและพระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา